ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวของแม็กโทมัสนะครับผมก็เป็นผู้เอาชีวิตรอดนะครับผม วันนี้เราจะมาโจ๊กฆาตกรกันนะ อันนี้ก็รอผู้เล่นไป แฮ่ เราจะเจอกับฆาตกรตัวอะไรกันนะ โอเควอดวุ่นวาย เจอเดอะรีเจียนด้วย เฮ้ย เราเจอเพื่อนว่ะ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีคนใช้ The Wall เฮ้ย เดี๋ยวเราย่อให้เพื่อนก่อนนะครับทำความรู้จัก เฮ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ ฆาตกรใช้ The Wall หรือเปล่าวะ เฮ้ย เอาแล้ว โอเคเราเจอเครื่องปั่นไฟแล้ว เดี๋ยวจัดก่อนเลย โอเคฮะ เฮ้ยทำไมหัวใจเราตกวะ ขอเจอ ตัวเล่นง่ายๆหน่อยก็แล้วกัน นะผมว่าด่านนี้ก็ work อยู่นะคือแบบที่จุกมันเยอะดีนะ perk ที่ผมเอามาก็จะเป็น perk แบบ วิ่งเร็วย่องเบามองฆาตกรนะครับผมแล้วก็ ไอ้ perk ที่มันเป็นลูกตา คือ เวลาเราเปิดประตูทางออกอะเพื่อนจะมองเห็นเราในระยะ128เมตรนะครับผม แล้วจะทำให้เราเปิดประตูเร็วขึ้น 10% นะ ก็ perk นี้ก็ดีเลยนะครับผม มาดิครับโอเคฆาตกรอยู่ไหนโอเค ฆาตกรอ๋อเราเจอ Trapper ว่ะได้อยู่ได้อยู่เราเจอ Trapper perk ที่ เฮ้ยเจอเพื่อนว่ะเพื่อนจูอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ยโอเค เฮ้ยมาว่ะ งานนี้แม่งทีมเวิร์กว่ะโอเคครับเดี๋ยวฆาตกรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราวิ่งมาซ่อมตรงนี้ เฮ้ย โอ้แย่ละ โอเคฆาตกรตัวนี้ต้องมองดีๆนะ คือมันจะ วางกับดักไว้หรือเปล่า โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อน โอเค โอเค โอเคเพื่อนเพื่อนเล่นให้อยู่ครับ เฮ้ยเอาวิ่งไปหาฆาตกรทำไมแล้ว เฮ้ยฆาตกรมันเอา perk อะไรมาวะ โอ้โห เพื่อนเข้า stage 2แล้ว เดี๋ยวเราซ่อมไปก่อน โอ้ สวยละ เฮ้ย อ้าว อย่างนี้ก็สวยดีครับ เอ้า มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะครับ ฮัลโหล อะไรอะครับ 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 อะไรอะ ช่วยบอกทีได้ไหม ทำอะไรของคุณ ฮัลโหล my friend โอเค มันไปไล่คนอื่นละ เดี๋ยว เราซ่อมเครื่องนี้ต่อ เฮ้ย จุกสำเร็จว่ะทุกคน ฮัลโหล เพื่อนโดนไปแล้ววะ ก็ถ้ามีอาการหน่วงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ คือตอนนี้เครื่องมันร้อนอะ ก็ขออภัยด้วย เฮ้ย อะไรของเขานะ โอเค คือ อ๋อ อ๋อ อะไรวะ อุ๊ย ผมโดนแล้ววะ เดี๋ยวเราต้องลากหนีก่อน เฮ้ย เราเจอโทเทมไฟตรงนี้ โอเค ผมต้องขอลากหนีก่อน ผมว่าแม่งยังตามอยู่แน่เลยวะ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห เพื่อนแม่งก็ปั่นอย่างเดียวเลยนะ แย่แล้วว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เราโดนแค่ stage แรก โอ้โห โอเค เหลือเครื่องนึง ไปเพื่อนมาช่วยหน่อย โอเค เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเรารออยู่หน้าประตูเลย โอเค เดี๋ยวเราฮิวตัวเองก่อน โอเค เพื่อนโดนไปแล้ว2ว่ะ เดี๋ยวเราฮิว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเนี่ย หรือไม่เราก็ปั่นไฟแล้วเราก็หนีไปคนเดียวดีวะท่านผู้ชม หนีไปคนเดียวดีกว่าวะ <coughs> เรามีเข็มฉีดยาห้ามเลือดอยู่ เมื่อกี้มันผมเจอโทเทมไฟตรงไหนวะ โอเค นี่ไง เดี๋ยวผมล้างโทเทมมันเขาก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม โทเทมไฟเขาแตก แตก เดี๋ยวผมต้องไปช่วยคนนี้ก่อน โอเค เฮ้ยผมว่าคนนั้นเขาจุกเป็นวะ เขาจุกเอาวะ โอเคฮะ ช่วย เฮ้ย ผมว่าต้องแยกปั่นวะ จริงๆนะ โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราซ่อมเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า อีกคนจะช่วยหรือเปล่า เสร็จแล้วเพื่อน โอเค เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เฮ้ยเพื่อนมันไอ้นี่เหรอวะ เนี่ยเพื่อนจะดึงทำไม โอ้ คือเลือดเพื่อนแม่งลดไปข้อๆเลยเพราะโอเค โอเคเห็นฆาตกรละโอเคเพื่อนช่วยละ เดี๋ยวเราเปิดประตูรอเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เดี๋ยว อุ๊ยโอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนไปละ โอ้โห โอ้โหว่ะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชิบหายละ จะบอกนะว่า เอ๊ะ ฆาตกรคนนี้เขามองไม่เห็นหรอ เฮ้ย เอ้า โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เรา stage 2เพื่อนน่าจะมาช่วยได้อยู่ โอเค โอ้ฆาตกรมันเฝ้าหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ยไม่เฝ้าว่ะ โอเค เฮ้ย เพื่อนสวยสวยสวย เร็ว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  สวยเพื่อนสวย โอเค ยิงยาวครับ ยิงยาว โอเค perk ทำงาน perk ทำงาน อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ โอ้โห ไอ้แก่เอ้ย โอ้ ผมโดนว่ะ โอเค เพื่อนออกไปแล้ว น่าจะออกไปแล้ว หรือเปล่า โอเค เพื่อนออกไปแล้วว่ะ แถวนี้มีหลุมหรือเปล่า โอ้โห คือเราต้องหาหลุมเท่านั้นละ โอ้โห ผมไม่มี perk ลุกเองว่ะ เฮ้ยหลุมอยู่ไหนวะทำไมหายากจังเลยวะเนี่ย โอ้โหมาแล้ว รุม รุมอยู่ไหน โอ้เรียบร้อยครับ ว้า โอ้โหเสียบทะลุอย่างนี้เลยนะ ผมไม่รอดว่ะ โอ้โห perk ผมได้ 18,000เองว่ะท่านผู้ชม โอเค